หนึ่ง สอง และ และ
และอุ๊ย
แก
อุ๊ย แก
ว่าแต่สาขาดิจิตอลอาร์ตของเราเรียนอะไรกันบ้างคะ จริงหรือ fake ที่นักศึกษาดิจิทัลอาร์ตไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ เอ็ม ซี บุตตี้ชัญนัทคำควรเด็ก OCM หกหก ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรายการ OCM Universe รายการที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับคณะและสาขาต่างๆ ค่ะ แต่ละสาขานั้นเรียนยังไงกันบ้าง ใช้ชีวิตยังไงกันบ้าง และมีกิจกรรมอะไรบ้าง เราพาทุกคนไปดูกันค่ะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ตึก สิบเอ็ด ศูนย์รวมของเด็กดิจิตอลมีเดีย วันนี้โบตี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเด็กสาขาดิจิตอลอาร์ตนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะทุกความสร้างสรรค์สามารถเกิดขึ้นที่นี่ได้ค่ะ และทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าแขกรับเชิญรายการของเราเป็นใคร ไปชมกันเลยจ้าทุกคน และนี่นะคะก็เป็นแขกรับเชิญในรายการของเราค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เราเป็นนักศึกษาปี หกหก จากคณะดิจิทัลมีเดีย สาขาดิจิทัลอาร์ตชื่อไอบีมนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นแขกรับเชิญค่ะ รู้สึกตื่นเต้นและดีใจสุดๆไปเลยค่ะ
ว้าวน่าสนใจมากเลยค่ะ คุณไอบีมว่าแต่สาขาดิจิตอลอาร์ตของเราเรียนอะไรกันบ้างคะ
แน่นอนค่ะ ชื่อว่าดิจิตอลอาร์ตทั้งทีเนี่ยก็ต้องเรียนเกี่ยวกับดิจิตอลและก็การวาดภาพนั่นเองค่ะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับ Illustration หรือก็คือการวาดภาพประกอบ มี ทรี ดี Art แล้วก็มีการเรียนทั้งทฤษฎีนู่นนี่นั่นเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ คุณไอบีม ก่อนจะเข้าสู่ช่วงต่อไปนะคะ คุณไอบีม แต่บุตตี้ได้ยินมาว่าตลาด market คืออะไรหรอคะคุณบีม
อืมตลาด market ของทางคณะเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นศูนย์รวมของการอ่าสายผลิตเหมือนประมาณว่าผลิตผลงานอา
ค่ะ อ๋อ
art original และหลาย ๆ อย่างเนี่ยเพื่อนำมาลงขายค่ะอืม
อืม อ๋อ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเตี้ยก็แอบไปส่องคณะของเขามาบ้างค่ะ คุณไอบีม
นับว่าเป็นการสนับสนุนที่ดีเลยนะคะ ที่ทำให้เด็ก ๆ เนี่ยได้มีรายได้จากผ่ลงานที่ตัวเองสร้างขึ้นมา
ใช ค่ะ
ก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละค่ะ
งานนี้คืองาน Art and Market เอส พี ยู นะคะ ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของงานเนี่ยมันเกิดจากการที่เราอยากจะเปิดโอกาสหรือเปิดพื้นที่ให้นักศึกษาได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น ได้แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ในสิ่งที่ชื่นชอบเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นศิลปะเกมการ์ตูนคอสเพลย์นอกจากเขาจะได้แสดงศักยภาพในการสร้างสรรค์ผลงานแล้วเนี่ยเขายังต้องนำไปต่อยอดในการพัฒนาเป็นสินค้าได้ด้วย
ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือรู้สึกดีค่ะ ที่รู้สึกว่างานนี้ได้เป็นสถานที่ให้น้องๆ ได้มีโอกาสแสดงฝีมือ แสดงศักยภาพ และได้แสดงผลงานของตัวเองค่ะ
ก็ดีใจที่ได้ให้เอางานมาให้คนอื่นได้เห็น แล้วก็ได้เงิน
ต้องบอกเลยว่าสุดปังสุดมันแน่นอน แต่ทั้งหมดนี้นะคะ ทุกคนจะยังไม่จบแค่เท่านี้ค่ะคุณไอบีม พบกับช่วงหน้านะคะ OCM Challenge ค่ะ ทุกคนติดตามกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
กลับมาพบสู่ช่วง OCM Challenge นะคะ และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ยังอยู่ที่คณะดิจิตอลมีเดียสาขาดิจิตอลอาร์ตนั่นเองค่ะ และเกมจริงหรือ fake ของเรานะคะ ซึ่งเป็นเกมที่ถามเกี่ยวกับการใช้ชีวิต การศึกษาและกิจกรรมของเด็กมหาลัยนั่นเองค่ะ และเราก็ยังอยู่กับคุณไอบีมนะคะคำถามที่หนึ่งนะคะ จริงหรือ fake ที่นักศึกษาดิจิตอลอาร์ตไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยค่ะ
Fake ค่ะคุณโบตี้ fake อย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าการเรียนเนี่ยอาจจะมีหนักบ้าง แล้วก็มีเรื่องภาระงานเนี่ยที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานนะคะ เพราะงั้นเนี่ยก็เลยอาจจะดูหนักไปบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจัดสรรเวลาดีๆ แล้วก็จัดการระเบียบชีวิตตัวเองเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีเวลาไป active อย่างอื่นแน่นอนค่ะ
ใช่ ซึ่งส่วนตัวของโบตี้นะคะ ก็คิดว่านักศึกษาดิจิทัลอาร์ตเนี่ยค่อนข้างจะเป็น introvert หนักมาก แต่ก็คือ fake เลย
แน่นอนค่ะ
คำถามที่สองค่ะ จริงหรือ fake คะที่เด็กดิจิทัลอาร์ตมีแค่วาดรูปคะคุณไอบีม
Fake อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเด็กคณะดิจิตอลอาร์ตเนี่ยไม่ได้เรียนแค่วาดรูปอย่างเดียวนะคะ โดยแรกเริ่มขึ้นมาปีหนึ่งเนี่ยอย่างที่ทุกคนเนี่ยน่าจะเดากันออกว่าเราจะต้องเรียนทฤษฎีก่อน
ค่ะ
อาจจะมีปฏิบัติประปราย
อื ม
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการปูพื้นฐานให้กับเด็กๆหลายๆคนที่อยากจะมาเรียนคณะนี้แล้วยังไม่มีพื้นฐานเลยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนปีสองเนี่ยก็จะเริ่มเป็นการปฏิบัติจริงแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยตั้งแต่ปีสองขึ้นไป เราก็จะเริ่มมีการเรียน Anatomy มีการเรียนลงสี แล้วก็จะเน้นดิจิตอลเป็นหลัก ซึ่งสิ่งที่เป็นน่าจะเป็นจุดขาย และก็เป็นจุดที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะสนใจนะคะ ก็คือการเรียน
ค่ะ
ทรี ดี Art นั่นเองค่ะ ซึ่ง ทรี ดี Art เนี่ยก็จะมีทั้งการปั้นในโปรแกรมโน่นนี่นั่น ซึ่งอาจารย์เนี่ยสอนเองกับมือเลยนะคะอืม
อืม ต้องบอกได้เลยว่าตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยปูพื้นฐานและสามารถเรียนจบได้เลยแบบครบจบขั้นพื้นฐานจริง
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับเด็กๆเนี่ยที่อยากจะเรียนสาย comic มังงะหรือการวาดการ์ตูนหรือมังฮวาเกาหลีเนี่ยก็สามารถได้มาเรียนในคณะนี้เช่นกันนะคะ
ๆค่ะ โอ้โฮ ต้องบอกเลยนะคะว่าได้พื้นฐานไม่พอ ได้ทั้งความรู้และสามารถต่อในได้ในอนาคตอีกค่ะคุณไอบีม
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โฮ ต้องให้เลยจริงๆค่ะ และคำถามต่อมานะคะ จริงหรือ fake ที่ห้อง Digital Play เป็นศูนย์รวมของเด็กคณะดิจิทัลมีเดียคะ
จริงค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้ไหมคะว่าห้อง Digital Play เนี่ยที่เป็นศูนย์รวมเนี่ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วห้องนี้เนี่ยมีทั้งอ่าเด็กที่เข้ามานั่งพักผ่อนหย่อนใจ
อืม อืม ค่ะ
ทำการบ้านทำงาน หรืออาจจะมีการคุยเม้าท์มอยกับกลุ่มเพื่อน เพราะว่าอ่าภายในห้องเนี่ยมีกิจกรรมนันทนาการให้เราได้เล่นด้วยนะคะ
ค่ะ
มีทั้งคอมพิวเตอร์เนี่ยเอาไว้สำหรับรองรับการทำงาน แล้วก็ที่สำคัญแล้วแบบเป็นจุดขายเด่นเลยเนี่ยคือบอร์ดเกมค่ะ ห้องของเราเนี่ยมีบอร์ดเกมเยอะแยะมากมายสำหรับใครที่มาคนเดียวเนี่ยและอยากมาหาเพื่อนเล่นเนี่ยก็สามารถเดิน walk in เข้ามาได้เลยค่ะ
โอ้โฮ ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนของเด็กดิจิตอลเพลย์เนี่ยทั้งได้พักผ่อนทั้งได้เรียนรู้แล้วก็ได้ลองใช้ไปด้วยนะคะคุณไอบีม
ใช่ค่ะ คณะของเราเนี่ยมีแทบจะครบพร้อมหมดเลยค่ะ
และคำถามที่สี่นะคะคำถามสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนจริงหรือเฟกคะที่นักศึกษาดิจิทัลอาร์ตไม่ได้อยู่กับแค่หน้าจอแต่ยังมีกิจกรรมอื่นให้ทำอีกมากมายค่ะคุณไอบีม
จริงแน่นอนค่ะคุณโบตี้
ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยเชื่อว่าอ่าเด็กคณะอื่นๆเนี่ยอาจจะคิดว่าคณะและสาขาของเราเนี่ยน่าจะอยู่แต่กับหน้าจอนั่งวาดรูป
อืม
อยู่ iPad หรือไม่ก็อาจจะเป็นว่าอาการเล่นคอมพิวเตอร์นู่นนี่นั่นทำ graphic design ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่เลยค่ะ เพราะว่าเด็กคณะของเราเนี่ยยังมีการรวมตัวทำกิจกรรม อย่างเช่นถ้าเป็นกิจกรรมนันทนาการก็จะอยู่ในเลาใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นกิจกรรมของคณะและสาขาเลยเนี่ยก็จะมีกิจกรรมสัมมนา
อืม ค่ะ
อบรม หรืออาถ้าเป็นกิจกรรมที่แบบน่าตื่นเต้นสุดๆเลยเนี่ยน่าจะเป็น buddy และ bud dog ค่ะ นั่นก็คือสายรหัสนั่นเอง
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าสายรหัสของเราเนี่ยจะนับกันแบบเป็นแบ่งบ้านนะคะให้ feel เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอะไร
อืม
ประมาณนี้
Oh my god ต้องบอกได้เลยนะคะว่ากิจกรรมของสาขาเนี่ยน่าเล่นมากๆกันเลยนะคะทุกคน
แล้วก็กิจกรรมของเรานะคะคุณโบตี้จะมีไปทั้งแบบว่าการรวมตัวมาพูดคุยกัน
ค่ะ
การพบเจอกัน แล้วก็ยาวไปถึงกีฬาสีเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮมีกีฬาสีด้วยใช่ไหมคะคุณไอบีม
ใช่แล้วค่ะคุณโบตี้
ต้องบอกเลยนะคะว่ากีฬาสีของสาขาเนี่ยน่าจะปังมากเลยค่ะ
แน่นอนค่ะ อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนได้ลองเรียนลองเล่นของจริงค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงต่อไปกันเลยนะคะหลังจากที่เราพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนนะคะไปพบกับอาจารย์สาขาดิจิตอลอาร์ตกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาพบกับอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์นะคะแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับ ผมอาจารย์ฟิตนะครับ
ค่ะ
ก็ประจำอยู่สาขา Digital Art นะครับ รับผิดชอบในรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับ ทรี ดี ในสาขา
ค่ะ
Digital Art ครับ
หลังจากที่เราไปลองเรียนลองเล่นมาทั้งหมดแล้วใน อี พี ของรายการนี้นะคะทุกคนอยากจะให้อาจารย์โชว์จุดเด่นของสาขาดิจิตอลอาร์ตสักนิดนึงค่ะ
ครับ Digital Art นะครับ อย่างชื่อมันก็บอกอยู่เนาะว่ามีความมีความ art มีความเป็นศิลปะนะครับแต่ว่าเราเอามานำเสนอตีแผ่ในมุมมองที่เป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
ดิจิตอลนะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอมีความเป็นดิจิตอลเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพียงแค่แต่จะนำเสนอในมุมที่เป็นแบบ งานวาดซะอย่างเดียว งานเป็น
ค่ะ
digital paint ซะอย่างเดียว สาขา digital art ยังมีมุมอื่นๆที่เราจะนำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน ทู ดี หรือว่า ทรี ดี ในรายวิชานี้นะครับ หรือว่างาน motion หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวของนักศึกษาเนี่ยจะนำความรู้ที่ได้รับจากตัวสาขาที่ได้จัดวางเนื้อหาการสอนเนี่ยได้เอาไปปรับใช้ยังไงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพื้นฐานทั้งหมดมันก็เริ่มต้นจากความพื้นฐานทางศิลปะนี่แหละเออเอาไปแตกแขนงในสาขาอื่นๆ
อืม ค่ะ ก็บอกได้เลยว่าตรงตามหลักสูตรแน่นอนใช่ไหมคะอาจารย์ที่แบบตามโปรโมทในศรีปทุมเลย <laughs> ก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าได้ทั้งความรู้นะคะและได้เรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริงด้วยนะคะทุกคนและในวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้และมาสร้างสีสันในรายการของเราขอบคุณมากๆค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายตอนนี้เข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ ยู นะคะ หลังจากที่เราไปลองเรียนลองเล่นมาค่ะ คุณไอบีม ต้องบอกเลยนะคะว่าสนุกและท้าทายมากๆ สำหรับสาขาดิจิตอลอาร์ตนั่นเองค่ะ คุณไอบีม
ค่ะ สนุกมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนพลาดไม่ได้เลยนะคะ
แน่นอนค่ะ และหลังต่อจากนี้นะคะบุตตี้มีเกมมาให้คุณไอบีมเล่นนะคะ
ว้าว
บอกเลยว่าเป็นคำถามที่เกี่ยวกับคณะและมหาลัยของเราค่ะ
อุ๊ยท้าทายนะคะเนี่ย
ท้าทายมากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปฟังกติกากันเลยเนี่ยค่ะทุกคน
ซึ่งกติกาของเรานะคะ หากใครตอบไม่ถูกจะถูกทำโทษและหากทำจังก้าล้มจะเป็นผู้แพ้ทันที
และ
โดยผู้ชนะจะสามารถให้ผู้แพ้ทำอะไรก็ได้ค่ะหนึ่งอย่าง
หลังจากที่ทุกคนได้เห็นกติกากันแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมจังการนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าเกมของเราเป็นเกมที่สนุกและมีความท้าทายตื่นเต้นสุดขีดกันมากเลยนะคะ โดยกติกาของเรานะคะ เราจะให้ทีมงานของเราเป็นคนถามคำถามนั่นเองค่ะ และสำหรับเกมจังก้าของเราให้ดึงไม้ออกมา ถ้าใครดึงไม้และทำพังนะคะ คนนั้นเป็นคนแพ้ทันทีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะให้เกียรติแขกรับเชิญของเราเป็นคนเล่นคำถามแรกค่ะ <laughs> ท้าทายสุดๆ
อ๋ออย่างงี้ก็ท้าทายสิ
แกพร้อมหรือยัง
อืมพร้อมแต่เกิดแหละ
Oh my god ฉันให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะให้อ่าคุณไอบีมนะคะ แขกรับเชิญของเราเป็นคนดึงไม้ออกมาเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ คุณไอบีม
อืม อ๋อให้ดึงเลยเหรอ
ดึงทันทีเลย แต่ถ้าแกทำล้มแกต้องแพ้ทันทีเลยจ้า
วาย อ่าเรามาดูกันว่าใครจะทำล้มนะคะ
ไปกันเลย
อืมอุ๊ยอาผ่านฉลุยนะอัน่นี้
อา เดี๋ยวเราไปฟังคำถามแรกกันเลยค่ะ
คำถามที่หนึ่ง
สัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยคืออะไรคะ
อา
สัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเหรอคะโอ้แล้วใครจะไม่รู้ล่ะเนาะก็คือดอกบัวนั่นเองค่ะ อื
Oh my god ก็คือตามที่เราน่าจะเห็นโลโก้ดอกบัวนะคะในเพจืในคณะของเรา
ม อ ม
หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์
อืม
Google ต่างๆนะคะ บอกเลยนะคะว่าเป็นโลโก้มหาลัยของเราที่สวยสะดุดตามากเลยค่ะ
ค่ะแถมยังมีความหมายด้วยนะคะ
ยังไงคุณไอบีม
ความหมายเนี่ยก็คือดอกบัวเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญานั่นเองค่ะ
อา เดี๋ยวเราไปเข้าสู่คำถามที่สองกันเลยค่ะคุณผู้ชม
อาดึงเลยสิคะ
<chuckles> อ่ะคุณไอบีมเลือกสีมาให้โบตี้เลย
สีเหรออุ๊ยอันนี้ดีไหมหรือนี้ดี
สีม่วงแล้วกันเนาะ Oh
อาลองดูอาสู้เขาค่ะ
my god สู้เขาเลยเหรอแก Oh my god แก
อืม เออล้มไหมนะล้มไหมอะ
ไม่น่าลมไม่น่าลมเพราะว่าฉันมีสติดีมาก
ค่ะ อุ๊ยนิ่งนะ
นี่นะนี่นะเนิก <laughs> เอางี้อย่าเพิ่งนะ
โอ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ปุ๊บ
อุ๊ยอา
ว้า ไม่หลงจากคุณผู้ชมเราจะไม่แพ้นะคะ เราจะไม่เป็นผู้แพ้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำถามที่สองกันเลยค่ะ ทีมงานเชิญค่ะ
คำถามที่สองสีประจำมหาวิทยาลัยคืออะไรคะ
อืม สีอะไรดีนะ อ๋อ ตามที่เราเคยเห็นนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูและมีสีฟ้าค่ะ ทั้งสองสีที่บุตตี้ไปหาข้อมูลมานะคะ คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเป็นการแสดงถึงการเติบโตอย่างไม่มีสิ้นสุดค่ะ บอกเลยนะคะว่าสีฟ้าและสีชมพูเราต้องศึกษาให้ดีก่อนเข้ามหาลัยเลยค่ะ
อืม อืม
และพร้อมแล้วขอเชิญคำถามที่สามเลยคุณไอบีมเล่นนะคะ คุณผู้ชม
อา
อาจจะบุตตี้เลือกสีให้ดีกว่า
อ้าวแล้วถ้าล้มล่ะ
ไม่รมแกอาจจะต้องเป็นสีเขียวหรือเปล่า
อา อ้าวสีเขียวเนี้ยเหรอ
สีเขียวสีเขียวตรงนี้เลย
วาย
เอาไว
วายฉันว่าไม่รอดนะอันนี้อาๆ
้ <laughs> อ่าลองดูตรงนี้ลองดูตรงนี้
ฉันว่าอันนี้ก็ไม่รอดนะ
อ่า
ฉันฉันฉันว่าอันนี้แล้วกัน
โอเค
อุ๊ย
อุ๊ยเอางี้นะเราคิดว่าน้องน่าจะไม่ลง
เอออะ
แกต้องสู้สู้
อาสู้นะสู้อยู่นะ
สู้ค่ะ
อุ๊ย
อุ๊ยไม่ได้อย่าอย่าลุ้นอย่าเสี่ยง Oh my god Oh my god แกคุณผู้ชมค่ะ
อุ๊ยกั้นหายใจแล้วอันนี้
หายใจหนึ่งสองและและแก
และอุ๊ย
A few moments later.
อุ๊ยแกแก
ไม่ไม่ฉันเอาตรงกลางดีกว่า
โอ๊ยแต่เราดึงมาขนาดนี้แล้วนะ
เราสามารถกลับไปได้เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าล้มนะอาไม่ล้ม
ไม่ลงค่ะและทีมงานของเรานะคะ
อา
เข้าสู่คำถามที่สามกันเลยค่ะ
อา
คำถามที่สามนะคะ มหาวิทยาลัยศรีปทุมมีกี่วิทยาเขตคะ
อืมมีกี่วิทยาเขตสามนะคะ
สามอืม
อืม สามวิทยาเขตเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจริงๆเนี่ยก็จะมีเอ่อเขตบางเขนตรงขอนแก่นแล้วก็ตรงชลบุรีนะคะ
อ๋อโอเคเลยต้องบอกเลยว่า
อืม
เอาจริงๆ ฉันก็ไม่รู้คำถามนี้เลย <laughs> ถ้าเป็นฉันฉันก็ตอบไม่ได้นะคะ
อ้าว อย่าลืมศึกษานะคะ
อ๋อ
อ่า
แรงมากโอเค
อืม
หลังจากนั้นนะคะ ต่อไปเป็นตาของโบตี้ละคุณผู้ชม เมื่อกี้ก็เกือบจะล้มแล้ว ถ้าฉันทำหล่นฉันจะเป็นผู้แพ้หรือเปล่านี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราคุณอบิมคิดว่าเป็นสีไหนดี
อุ๊ยสีไหนดีหรอ
อืมอืม
แอบลุ้นนะอันนี้คำถาม
แก แก อย่าทำให้ฉันแพ้นะคะ โอเคเดี๋ยวฉันเป็นคนเลือกเองดีกว่า
เลือกเองดีกว่าเนาะ
แกอาจจะแกล้งฉัน โอเค
อืม
ฉันขอเลือกเป็นสีแดงนะคะคุณผู้ชมขา
ว้าย
ว้า ยง่ายมาก
อุ๊ยไม่ง่ายแล้วล่ะอืม
อื ม โอเค มันสั่นข้างบนเลยเนาะแก
<chuckles>
ฉันรู้สึกเลยว่ามันเป็นอะไรที่มีความเซอร์ไพรส์และท้าทายมากคุณผู้ชม ปุ๊บ
อ่ะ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 
<sighs> ตอนนี้เราเข้าสู่คำถามที่สี่นะคะ เดี๋ยวบตี้ขออนุญาตวางแป๊บหนึ่ง ปึ้ง
อืม
มาเลยค่ะทีมงาน
คำถามที่สี่นะคะ มหาวิทยาลัยก่อตั้งมากี่ปีแล้วคะ
อา ห้าสิบห้า ปีค่ะคุณผู้ชม
อ่า
ต้องบอกเลยว่าตอนแรกก็ไม่รู้หรอกทุกคน แต่ไปศึกษาข้อมูลมาอีกแล้วนะคะ
อืม
เพราะว่าก่อนที่จะเข้ามหาลัยก็เราเป็นเด็กทุนด้วย แล้วก็ต้องดูข้อมูลในส่วนนี้นะคะ และโบตี้นะคะก็เป็นเด็ก หกสิบหก นะคะ พี่ๆที่มาเห็นคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เล่นคำถามที่สี่จบแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มคำถามที่ห้า โดยคุณไอบีมเหมือนเดิมค่ะ โดยการที่จะดึงไม้ออกมาค่ะ
อืม อืม
แต่โบตี้ไม่เลือกให้นะคะรอบนี้
อืมถ้าเลือกก็คงแกล้งเราละค่ะแหม
<laughs> มีก็
อาฉันว่านี้ละกัน
สีม่วง
อืมแน่นอน
โอเค
อ๋อ นี่
บอกเลยว่าเมื่อกี้ลุ้นแล้วรอบนี้ลุ้นอีกนะคะ เดี๋ยวเราให้ทีมงานของเราเริ่มคำถามที่ห้ากันเลยค่ะ
คำถามที่ห้า สถานที่ที่ชอบในมหาวิทยาลัยค่ะ
อืมสถานที่ที่ชอบ
ตรงไหนคะคุณไอบีม
แหมเราไปห้องดิจิเพลมามันก็ต้องเป็นห้องนั้นสิคะใช่ไหม่
<laughs> ใช บอกเลยว่าห้องนี้แบบเด็กดิจิตอลเยอะมาก
แน่นอนสิก็เป็นห้องดิจิเพลนี่นาแหมในห้องเนี่ยทำไมเราถึงจะไม่ชอบล่ะในเมื่อเราสามารถไปนั่งทำการบ้านได้แถมยัง
โอเค อืม
relax ได้ด้วยนะ
โอ้โฮ บอกเลยว่าสามารถทำกิจกรรมได้เยอะสุดๆไปเลยค่ะคุณไอบีม เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามที่หกกันแล้วนะคะคุณผู้ชม แกจะเลือกให้ฉันหรือว่าจะให้ฉันเลือกเอง
ให้ปาร์ตี้เลือกละกันเดี๋ยวหาว่าแกล้งไง
โอเค
อ่า
Oh my god คำถามที่หกนะคะทุกคน คือเราลุ้นมากเพราะว่ามันจะล้มหรือเปล่า
อืม
ไอขออนุญาตค่อยๆเล่นแล้วกันเนาะ
อ่า อุ้ยใช่ว่าลม
อุ้ยแน่นไปหมดเลยอ่ะ
นี่ไงใช่ว่าเลขหนึ่ง
เดี๋ยวฉันจะว่าสีสีนี้ปะ
อ่ะอ่ะ
อุ้ยแน่นปะ
อุ้ย
แน่นหมดเลยอ่ะ โอเค โอ้
เฮ้ย
ยคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ Oh my god ฉันว่าอันนี้น่าจะได้สุด
อ่า อุ๊ยอุ๊ยอ้ารอด
ว้า ยคำถามที่หกเราก็ได้แล้วนะคะทุกคนอุ๊ยตื่นเต้นมาก เดี๋ยวให้ทีมงานของเราถามคำถามที่หกกันเลยค่ะ
ห้องสมุดของ มหาวิทยาลัยมีกี่ชั้นคะ
กี่ชั้นวะแกแป๊บนึงนะ อ๋อมีสี่ชั้นค่ะคุณผู้ชม มีห้องบอร์ดเกม มีห้องประชุมแล้วก็ห้อง
อืม
relax สามารถไปอ่านหนังสือได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งโซฟานอนก็ยังมีด้วยค่ะคุณผู้ชม
อืม
บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ผ่อนคลายสุดๆนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมาเรียนที่นี่อยากจะมีห้องสมุดดีๆแอร์เย็นๆนะคะ
อา
มีพร้อมเลยค่ะ เอ
อืมกระซิบว่าแอบหลับได้ด้วยนะ <chuckles>
อ แอบหลับฉันคนหนึ่งที่หลับบ่อยมาก <laughs> จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับเกมจังก้านะคะ
เออ <chuckles>
คุณไอบีมได้ทั้งความรู้ได้ความสนุกแน่นอน เพราะว่าคำถามของเราเกี่ยวกับคณะและมหาลัยโดยตรงเลยค่ะ เราเล่นจริงนะคะ คุณแม่ขาไม่มีการเฟกขึ้นมานะคะ ทุกคนทั้งลุ้นระทึกและสนุกมากๆ และรอบนี้นะคะ เราก็สรุปคะแนนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ได้คะแนนเสมอกันค่ะ
อืม
แต่วันนี้นะคะเราได้แขกรับเชิญสุดพิเศษของเรามานะคะ เราจะมีการมอบของที่ระลึกให้กับแขกรับเชิญของเราค่ะ โดยให้ทีมงานของเรานะคะ มาเลยค่ะคุณแม่ เออ นี่นะคะก็จะเป็นกระเป๋าทางสาขาของเรานะคะ
อุ๊ย
คุณไอบีม นี่เลยแกถ้าสังเกตว่าก็จะมีโลโก้ของเรานะคะ
อืม
โดยสีประจำสาขาของเราจะมีสีแดง แล้วก็สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ คุณไอบีมมอบให้คุณไอบีมเป็นที่ระลึกเลยค่ะ
อืม อุ๊ย ขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยอะ
น่ารักมาก
น่ารักมาก
น่ารักไหมใช่ เขียนแฮชแท็กเลยว่า อินฟลูท่านหนึ่งเออ
แหมน่ารักมากเลยอุ๊ย
<laughs> ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมจังก้าในวันนี้ของเราค่ะคุณไอบีม ได้ทั้งความรู้และได้ทั้งความสนุกนะคะ แต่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 ก่อนจะจากกันไปนะคะ ขอให้คุณไอบีมนะคะ ฝากถึงน้องๆที่จะเข้ามาเรียนในสาขาดิจิตอลอาร์ตคณะดิจิตอลมีเดียกันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนนะคะที่มีความรักในศิลปะอ่าและก็อยากจะศึกษาเกี่ยวกับการวาดผ่านดิจิทัลนะคะอยากจะบอกเอาไว้เลยว่าทางมหาวิทยาลัยศรีปทุมของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่อ่ามีเครือข่ายที่ให้ความร่วมมือกับองค์กรชั้นนำเลยนะทางมของเราเนี่ยเน้นเรียนกับตัวจริงแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ล้ำนำสมัยเลยด้วยแล้วก็มีเครือข่ายที่ให้ความร่วมมือกับองค์กรชั้นนำเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับน้องๆคนไหนที่จะมาต่ออ่าคณะดิจิทัลมีเดียสาขาดิจิทัลอาร์ตนะคะ
ค่ะ
อย่าพลาดเลยค่ะเพราะว่าทางคณะของเราเนี่ยเปิดอ่าให้กับเด็กที่มีใจรักในศิลปะ ทรี ดี Art Animation แล้วก็กราฟิกดีไซน์อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
ค่ะ ก็บอกได้เลยนะคะว่าเรียนกับตัวจริง ประสบการณ์จริงค่ะ และสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ อี พี หน้าเราจะพาทุกคนไปทัวร์คณะไหน และพาทุกคนไปรู้จักกับสาขาไหนนะคะ กดติดตามไว้เลยค่ะ คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะทุกคน
เอ
บ๊ายบา
๊
ย